สวัสดีค่ะ สวัสดีดังนะช่องแม่นะลูก <laughs> วันนี้ป้าแตนมาเยี่ยมวัวนะคะ
ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เป็นถือว่าเป็นวันโชคดี
งัวมีความสนใจที่จะฟังคนมากเลย
ดีวันหนึ่งที่ป้าแตนได้ดูลูก
มาดี
มีป้าแตน
มาดี
มาดูลูกสาวลูกชาย
มีนามารวยนะคะทุกคน
นะครับก็
นี่ป้าแตนท่องชื่อใหญ่เลย
จะเตรียมไปทำคอกก่อน
โชคดีของ
ป้าแตนแม่ออกสื่อของป้าแตนแล้วนะ
ได้ค่ะ
<laughs> ว่าไงคำแพงมาอยู่นอกคอกกับลูกคำแพงไอ้ตัวนี้
เขาบอก
เลี้ยงให้
ตัวมีนาตัวนี้มีนา มีนา
เลี้ยงจนได้ลูก
ยาก จับนิดนึง
อืม
เลี้ยง
วัวเขาจะชอบมาดูเวลาเรามาคุยกันวัวก็ชอบฟัง
เธอชื่อมีนานะคะทุกคน
<laughs>
จับหน่อย
มีนาอ้าวแน่เข้าได้แล้วคำแพง
ช็อตนี้เลย ไม่เคยช็อตนี้เลย
คำแพงเข้าได้
เข้าแบบง่ายมากเลย
เขารู้ช่องครับป้าแตนมายิ้มกับแม่หน่อยป้าแตนมายิ้มกับแม่ก่อน
ตัวเล็กสีขาวเมื่อกี้ เข้าช่องนี้ได้เลยทุกคน
ป้าแตนหันมายิ้มกับแม่ก่อน
นะ พอดีเมื่อกี้ เขาวิ่งเข้าตัวเล็กๆค่ะก็เข้าไปเลย่
ใช่ใช่ใช เขาเข้า
เขาโชว์การเข้า
จ้าจ้า
เดี๋ยวเขาโชว์การออกเดี๋ยวก็มา
ใช่นะ
ยังบ่หุ่น
แต่เขาให้จับนะตัวนี้เขาให้จับเขารู้เลยว่า
ถ้ามีอาหารเขาก็จะให้จับมากกว่านี้ลูก
เรามา
อ้าว
รับเขา
จับอยู่แต่ยังกวนอยู่
บ่าวนุ bye bye หน่อยบ่าวนุลูกขอลงคลิปแค่นี้นะคะป้าแตนมา bye bye ก่อน
ค่ะ